ดีกว่านะฮะเปลี่ยนอารมณ์หน่อยคุณผู้ชมไปดูหน่อยที่โรงเรียนนี้มันมีภาพน่ารักอันหนึ่งปรากฏว่าเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาฝึกเป็นอะไรนะ
อือฮึ ดรัมเมเยอร์
แล้วเหมือนกับน้องแบบไม่พอใจ
เมเยอร์
แล้วเหมือนกับน้องแบบไม่พอใจฝึกเท่าไหร่เนี่ยนะฮะเขาเรียกควงกระทาใช่ไหมน้องก็ทำไม่ได้แล้วปรากฏเพื่อนถ่ายรูปน้องเอาไว้อ่ะเหมือนวีนแตกแต่เดี๋ยวจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ลองฟังเสียงดูนะฮะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ ดูหน้าดูหน้า
ซ้าย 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 ซ้ายไปตอดไปกางเกงซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายสามสี่หนึ่งสองตาบาดทำไม ไม่ต้องใช้แรงนู่นนี่ทำอย่างนี้ คือแบบนี้ก่อนเดี๋ยวมันหน่วงเองทีหลังเอา
ดูแบบนี้ไม่น่ารักใช่ไหมอ่ะดูใหม่ดูใหม่
ซ้าย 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 ซ้ายไปตอดไปกางเกงซ้าย ซ้าย ซ้าย ซ้ายสามสี่หนึ่งสองตาบาดทำไม ไม่ต้องใช้แรงนู่นนี่ทำอย่างนี้
แล้วหลังจากนั้น ไม่อยากจะเป็นดรัมเมเยอร์แต่สุดท้ายเมื่อพี่ฝึกให้คุณผู้ชมเห็นภาพวีนใช่ไหม
เออ เออ
ตัดภาพไปฮะวันที่ต้องลงสนามดูฮะ โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห ไหนคนไม่อยากเป็นดรัมเมเยอร์ ดูฮะเก่งมาก ดูครับดู ขอเปิดภาพเทียบเมื่อกี้นี่หน่อยคนที่ไม่อยากเป็นแล้วกรี๊ดเลยไม่อยากเป็นแต่ดูเอว โอ้โห เห็นนะคือภาพนี้น่ารักมากล่าสุดคุณผู้ชมฮะน้องปิ่นนภาใช่ไหม
ปิ่นนภาปิยธิดาวันนี้
ดูดูคนไหนเนี่ย
คุยกับสองคนค่ะคือเขาเป็นพี่น้องกันน้องคนเนี้ยเสื้อดำชื่อว่าอินเตอร์นะคะ
โอ้โห
คือจริงๆแล้วเนี่ยภาพตามที่เห็นเลยว่าหน้าน้องทำไมมันเป็นอย่างนั้น เพราะว่าตอนนั้นเป็นการซ้อมช่วงปิดเทอม คือโรงเรียนเนี่ยจะต้องไปฝึกซ้อมโชว์กีฬาแล้วปิดเทอมอ่ะเข้าใจใช่ไหมเด็กมันก็อยากจะหยุด ปรากฏว่าพี่สาวซึ่งเป็นดรัมเมเยอร์ด้วยกัน
อ๋อ
พี่สาวเป็นคนสอนให้เป็นคนเรียกมาซ้อมพ่อกับแม่เป็นคนถ่ายคลิป คือมันก็เหมือนกับคนรู้จักสอนขับรถอ่ะเราก็
เหมือนพี่สอนน้องอ่ะน้องไม่ค่อยอยากจะฟังแล้วน้องเหวี่ยงแต่สุดท้ายนี่พอพี่เลยนะฮะ
เออ ใช่ ใช่ค่ะ
กลายว่าอะไรคุณบอกโหเก่งมาก
เก่งมาก
ลองฟังเสียงทั้งคู่หน่อยนะฮะ
วันนี้มาทั้งคู่ค่ะ
แม่ค่ะ
แม่ถ่ายอันนั้นคือซ้อมที่ไหนครับ
พ่อ อะไรนะคะ
ตอนนั้นซ้อมที่ไหนอะครับ
ซ้อมที่โรงเรียนชะอวดวิทยาคารค่ะ
อืมชะอวดวิทยาคารใช่ไหมอ่า ตอนนั้นคือแบบความรู้สึกคือนะตอนนั้นคือก็เป็นช่วงสั้นๆไหมเห็นเห็นคลิปแล้วก็แบบแต่เราก็ทำไป ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนั้นไม่ได้ตั้ง เป็นแอบถ่ายอ่ะไม่ได้ตั้งใจถ่าย
อ่า ไม่ได้ตั้งใจว่าเขาถ่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้ว
ใช่
แล้ววันที่เป็นงานกีฬานี่คืองานอะไรครับที่ว่าเป็นงานวันวันจริงอะครับ
งานกีฬาอำเภอค่ะ
งานกีฬาอำเภออ๋อไปโชว์
คือจริงคนเรามันฝึกกันได้ที่บอกว่าทำไม่เป็นทำไม่ได้สุดท้ายวันหนึ่งพอมันฝึกมันก็ได้เห็นไหมฮะแล้วเก่งเลย
นี่
พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ